ตัวนี้รวมมวยปั้มเลย
ไม่ทันน่ะ
The Walking Dead
เอ็ม ที วี ค่ะ
Rolling มานะครับ Rolling Stone Rolling Stone คือลายมันแบบ มันดูแตกต่างจากเสื้อยุคปัจจุบันเลย มันน่าใส่ มันน่าเล่น
มิกกี้มาครับมิกกี้มิกกี้มิกกี้ผ้าขาวหุ้ยหุ้ย <laughs> วงมาตัวหนึ่งแล้วครับเดอะโดค่ะ
โอ้โห มิกกี้เมาส์สเวตเตอร์นี่ไง
เออไม่เคยได้อ่ะ
เราผ้ามันแปลกๆเอ้าเนี่ย
สุพีม
โอ้โหอะไรข้างหลังก็ท่วม
วูแตง วูแตงมาค่ะ โอ้โหลูกนี้มันมันว่ะ
กระสอบขาวล้วนที่ทุกคนตามหานะมาแล้วนะลูกนี้เป็นกระสอบพิเศษนะครับเป็นป้าย AB หน้าป้ายกระสอบเขียนว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวนะในนี้น่าจะปนผ้าขาวผ้าดำนะดูจากปาดหน้าเป็นผ้าดำเฉยเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันครับว่าลูกนี้จะออกดีไม่ดียังไงจะออกลั่นไม่ลั่นยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับงานแพ็คราคาสุดคุ้มนะสามารถสั่งซื้อได้ทาง TikTok Shop นะครับงานกระสอบหรือว่างานแพ็คร้อยตัวขึ้นไปใน TikTok Shop มันส่งไม่ได้ไงเราก็เลยจะสามารถสั่งได้นะครับทาง แอท หกสามศูนย์ jnoii นะครับก็ทัก Line มาได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้ง คิว อาร์ ไว้ฝั่งนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ ฝากเขาไปซื้อรายตัวให้แม่ค้าด้วยนะเพราะลูกที่รีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้แม่ค้าขายรายตัวนะครับหน้าไลฟ์สดนะ TikTok roottshirt นะครับผม ไป ถ้าใครพร้อมแล้ว ก็เดี๋ยวไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยครับ เฮ้ยมานั่ง ความจริงกระสอบขาวล้วนอ่ะเราเปิดไปหลายลูกแล้วนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้นะในอิ่มไหมคลิป อี พี ต่างๆนะครับส่วนลูกนี้ก็จะเป็นกระสอบขาวล้วนความจริงเขาจะเรียกว่าขาวล้วนวินเทจแหละแต่ถามว่ามันจะวินเทจทั้งลูกไหมก็คงไม่ใช่แหละนะให้ดูรีวิวเป็นหลักนะทุกคนใครอยากสั่งกระสอบให้ดูรีวิวเป็นหลักแล้วก็จำป้ายนี้ไว้นะสั่งเราทักมาโดยการแคปรูปป้ายนี้มานะครับแล้วก็มาสั่งเราเราก็จะจัดส่งกระสอบให้นะครับขอให้ดูรีวิวก่อนนะจะได้เข้าใจงานกระสอบนะครับ
โอเค
กระสอบเราลุ้นทุกลูกนะทุกคน ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับแต่ด้วยราคาถ้าหมื่นขึ้นแล้วอ่ะหัวผ้าลืมแน่นอน
ฮู้
ตรงนี้ก็เป็นผ้าขาวหมื่นกว่าๆฮะ ใครอยากได้แบบถูกใจเลยอย่างเงี้ยแนะนำซื้อรายตัวนะ แต่ถ้าใครอยากได้ไปทำต่อนะต้นทุนต่ำๆไปขายต่อนะครับสามารถสั่งกระสอบได้ป้ายนี้นะครับโชว์กลางๆหน่อยสิเออป้ายนี้ป้ายนี้มาลุ้นมาเชียร์พร้อมกันฮะตัวแรกมาแล้วครับคอน วงคอนวงคอนสกรีนหน้าหลังเลย นะ ถ้ามีเปื้อนมีขาดรูอยู่แล้วนะครับมันเป็นกระสอบวินเทจนะทุกคนนะ
คอหนา หนาเลยโอ้ลายดี
ขาวล้วนว่ะโอ้โห
ลายดี
เก้าสิบฮะเก้าสิบ
วิ
มันมีแค่ร้อยเก้าสิบตัวนะทุกคนนี่ดูป้าย นี่ไงกบกบกบ มันเหมือนเป็นงานแบบ เหมือนประท้วงอ่ะเหมือนงานประท้วงนะแม่ค้าดึงหน่อยตัวนี้ หูยดูหน้าก่อน
ขาวล้วน
รวมมวยปั้มฮะ ตัวนี้รวมมวยปั้มเลย แท้แน่นอนครับแท้แน่นอนยุคปีเก้าสิบ สองพันประมาณนี้นะตัวนี้นะ
นี่มันแบบมันอยากเปิดทุกตัวเลย
นี่แหละกระสอบหลักหมื่นมันจะลุ้นมันฮะลุ้นสนุกลุ้นมัน ประมาณนี้ประมาณนี้เสื้อกงเสื้อกล้ามก็มีมา
ดูลายดิลายดีจังเลยอ่ะโอ้โห แปดศูนย์เก้าศูนย์ได้มั้งเนี่ย
อืมขาววินเทจไงมันคือขาววินเทจ
โอ้ สวยสวยสวย
ขาวปนดำนะทุกคนขาวปนดำไปเรื่อยแล้วกัน
เอาเลย อุบิเหตุตึงขึ้นมานะ โอ้ลายรถอ่ะทุกคน
ไฮเตอร์ต้องเข้าหนักๆเลยเอ้ยแม่ค้าเอ้ยรู้ไหมอะไรเอ้ารู้ ไหม
Walking Dead <laughs> แบบสตันสตันโอ้โหไม่ทันน่ะ
นี่ไปเลย The Walking Dead ครับ The Walking Dead ผ้าขาวนะ
มาวะเอาเรื่องว่ะ เก็บเดียวจ้าโอ้โหข่าวจั๊ว ข่าวจั๊วได้เจียมากแม่
เปิดมันว่ะลูกนี้
เฮ้ยเพิ่งเริ่มเองอ่ะ
ปลาครับลายปลาลายปลาแต่ไฮเตอร์ต้องเข้าหนักๆเลยแหละ
โอ้ เก็บเดียวมาแล้วจ้าโหแปดศูนย์เก้าศูนย์เยอะนะ
ใกล้เคียงกับลูกที่เราเปิดเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่ากันหลายตังค์เลยนะ ดูลาย แป๊บนึงฮะ ดูลายดูลาย
ครับ
ตัวนี้ก็สภาพสวยเลยฮะเข็บเดี่ยวนะตัวนี้นะ
เออเนาะรูปมันมาแบบขาวปนดำมัน
ก็ขาวปนดำแต่คือปนดำน้อย
ก็บางทีก็อยากจะเช็คดวงตัวเองบ้างอะนะเออเหมือนจะ Hard Rock Cafe อะได้รู้แล้ว <laughs> แต่แต่เล่นลายอะไม่รู้ว่าได้ลายอะไร
ตัวไหน อืม
อุ้ยป้ายห้อยเลยนะ
ได้ละ
<laughs> Hard Rock Cafe ค่ะผ้าดำนะ
ลายแบบนี้ทุกคนขาววินเทจขาวยุโรปนะ
เกินไปอะเกินไปอะเกินไปจริงๆลายอะลายเกินไปอะ โอ้ผ้าดำ โอ้โหเด็กเก็บเดียว
ตัวนี้สกรีนหน้าหลังเลยครับ
วิมันขาวจังเลยอะ
แต่ขาวแบบเปื้อนๆนะ ต้องย้ำว่ามันขาวแบบเปื้อนๆนะทุกคน
กระทิงดุ <laughs>
กระทิงแดงอะไรอย่างนั้นนะ
โอ้งามมาก
ตา
งามมาก
แต่ผ้าขาวต้องทำใจจริงๆผ้าขาวมันเหลืองมันเปื้อนมันมีมาอยู่แล้วนะครับ
เอ็ม ที วี ค่ะ ป้ายห้อยนะจ๊ะ
ถ้าใครชอบผ้าขาวอะรู้อยู่แล้วว่าสภาพมันประมาณนี้แหละนะครับ Hard Rock ฮะ
เหมือนมีอะไรเลยนะ
เออเหมือนจะเป็นวงอะเหมือนตัวนี้น่าจะเป็นวงฮะน่าจะเป็นวงสะบัดเลยไหมฮะ
มันหน้าหลังอ่ะมันหน้าหลังอ่ะ อ่ะอันนี้เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแน่ใจอาจว่าจะเป็นวงก็ได้นะคะ
Rolling มานะครับ Rolling Stone Rolling Stone
โหอ่าลายอะไรวะ
คือลายมันแบบมันดูแตกต่างจากเสื้อยุคปัจจุบันเลยลายมันมันมันน่าใส่มันน่าเล่น
มิกกี้มาครับมิกกี้มิกกี้มิกกี้ผ้าขาวงานแบรนด์มาเว้ย
Under Armour ฮะ
หุยหุย <laughs> วงมาตัวหนึ่งแล้วครับเดอะโดค่ะโหสวยนะผ้าบางๆเลย
นี่งานมินิมอลงานน่ารักนะที่ทุกคนใฝ่ฝันหา
เออใช่ใช่ใช่ลูกค้าถามหาเวลามินิมอลไหมคะ
เนี่ยลายมันจะเป็นประมาณเนี้ยแต่แช่ได้นะเหลืองๆแบบเนี้ยแช่ได้เลย
มีอะไรไหมคะ
มันมีทุกตัวอยู่แล้วมันงานวินเทจอะ
เฮ้
มิวนิกมิวนิกสกรีนหน้าหลังครับตัวนี้ ตะเข็บเดี่ยวนะ ไม่ออกตะเข็บเดี่ยวเยอะมากนะครับ ออกตะเข็บเดี่ยวเยอะมากเป็นแขนยาวผ้าดำฮะลายมันๆเลยฮะ นี่ลายมันๆเลย
หนูรู้แล้วอันนี้ Hard Rock Cafe
ฮันล็อกลืมจริงๆวิ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
มินนี่เมา
<laughs> หวานมากเหมาะกับพ่อค้าอยู่นะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มันหวาน อุ้ยมาอีกแล้ว Hard Rock ผ้าดำ
นึกว่ากระสอบ Hard Rock
<laughs> เฮ้ยลายลายมันดีแหละเนาะอันนี้ได้ลายจริงๆได้ลายได้ลาย
อืม แทบไม่มีงานฟอนต์ฮะบอกเลย ไม่เหมือนเบอร์สองเบอร์สามแน่นอน ไม่เหมือนขาวล้วนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแน่นอนฮะ
แตกต่าง
ส่วน ส่วนใหญ่ออกเป็นลายแบบลายงานขายทั้งนั้นเลย ลายงานขายทั้งนั้นเลยฮะ น่าจะแรปเปอร์ป่ะ
อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวแบบตัวแรปเปอร์นะทุกคน
เนี่ยยูเอสเนี่ย
มันระวังเขาคือใคร
ตะเข็บเดี่ยวตะเข็บคู่ปนกันไปฮะ งานเก้าสิบงานสองพันประมาณนี้นะ
ตาย
ออกค้าไซส์นะครับออกค้าไซส์ไม่เน้นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะ
สวยจ้า
โอ้โห มิกกี้เมาส์สเวตเตอร์นี่ไง
นะ เออไม่เคยได้อ่ะ
สเวตเตอร์ก็ปนมานะ
นี่ อุ้ย
โอ้โห ฝนจะตกฮะเร็วฮะ
โอ้ยโอ้ย
ฝนตกฮะ
รอด้านดักค่ะสเวตเตอร์เหมือนกันได้เป็นตัวงานฮูดเลยเฮ้ยเธออันนี้สวย
โชว์ลายข้างหน้าเลย
ผ้าขาวจั่วเลยอ่ะ
ได้ตังค์ฮะ
อืม
ไม่ต้องขายแต่เสื้อยืดฮะปนสเวตตรงสเวตเตอร์มาได้ตังค์ฮะ
เฮ้ยลายน่ารักว่ะวิ นี่
ฮาวายแบบอ๋อฮาวายฮาวาย
เออสวยสวยสวยเฮ้ยงานขายทั้งนั้นเลยอะเนี่ย
ลายปลาลายปลา
นี่ swimming
มาคึกกันลูกสุดท้ายนี่แหละนะ ลูกที่ผ่านมาเนี่ยโอ
เอ้อมันก็ตามนั้นแหละนะตามนั้นทุกคน
ย ตามราคาครับ
เออ
อยากมันต้องตามราคา
อ่ะเฮ้ยได้ลายว่ะหน้าหลังเลยอะทุกคน
ตัวนี้น่าจะเป็นวงหรือเปล่าไม่มั่นใจเสื้อทัวร์ฮะหน้าหลังทัวร์เลย นี่ หน้าหลังทัวร์เลยฮะ
มันลาย <laughs> มันลายปั่นจัดอะ
เออลายเซ็กซี่หน่อยนะ
<laughs> ลายปั่นลายปั่น
นี่ฮะ ผ้าสีก็ปนมานะทุกคนนะ
หุย
เราก็
สายป่าต้องชอบแน่เลยอะ
อืม เราก็จะขายตามตามสภาพนะทุกคนเราจะพยายามรีวิวให้ลูกค้าดูได้มากที่สุดนะลูกค้าเลือกซื้อได้ตามรีวิวได้เลยนะครับ
นี่เลยนี่เลย
คือทาง คนผลิตก็แจ้งเรามาว่าเป็นกระสอบขาวล้วนนะ แต่ก็มีสีอื่นๆปนมานะ
อย่างที่เห็นเลยทุกคน
เอออย่างที่เห็นเลยนะ
นี่รีวิวกันแบบชัด
อืม
ชัดชัด
รีวิวให้ดูเห็นนะฮะก็คือเปิดกระสอบมามันจะได้ประมาณนี้แหละถ้าลูกค้าชอบงานดูรีวิวแล้วชอบก็สามารถทักมาได้ทาง
แอท หกสามศูนย์ เจ เอ็น โอ ไอ ไอ ครับผม
มีน้อยนะครับแต่มีนะ
เห็นแล้วอ่ะ
อืมเอาเอาเท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> เราเราว่า
โอ้โห เอาวะ
เราว่าตัวเนี้ยเอาเรื่อง
เอาเรื่อง เอาเรื่องวะ เห็นอย่างนี้ก็ชัดแล้วล่ะ โอ้โห สเปซเจม
โอ้โหเอาเรื่องจริงตอนนี้ หน้า หลังโอ้โห สวยๆเสียดายที่ป้ายมันถูกตัดอ่ะมันท่วมจังเลยอ่ะ
เอาตัวนี้หน่อยลายโคตรดี ลายโคตรดีแต่เป็นวงที่รู้จักไหมเอ้ยพวกเขาจำได้แล้วเอาว่าไง
โอ้ย มาวะ
เอา
มาวะ
เอา
มาวะ
โอ
กรี๊ด้
ย
อ่ะมาค่ะทุกคน เมทัลลิก้ามาครับผ้าดำสวยๆสวยจริงว่ะตัวนี้
เอาเรื่องว่ากระสอบนี้เริ่มชอบแล้วเนี่ย วงมาอีกหนึ่งฮะนิวคิดนิวคิด
เปิดอีกได้ไหม
เอาอีกแล้ว ไม่เหลือไว้ขายแล้วงั้นเถอะ
<laughs> เฮ้ยเปิดอีกได้ไหมอ่ะเฮ้ยสวยว่ะ
จะไม่เหลือไว้ขาย
เฮ้ยโออิซิสหรือเปล่า
โอ้ยวงวงท่วมเลยเนี่ยเนี่ยโอเอซิสมันมีหลายวงเนี่ยมันมีชื่อทุกวงเนี่ยดูเนี่ยมันมันใช่ป่าใช่ป่าอยู่เนี่ย
ใช่ปะ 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 ถ้าหนูจำได้เนี่ยโออิซิสเนี่ย
เนี่ยฝั่งนี้ก็มี Slipknot นี่น่าจะเป็นเสื้อ
อ๋อเอาแต่ปันนั้นแต่ปันรวมวง
สะบัดเลย
รวมวง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
งานทัวร์แหละเออรวมทัวร์รวมวงแหละ
รวมทัวร์ รวมวง
โหเนี่ยงานแบบ งานมันแปลกๆจริงๆนะ
สุพีม
เอ้าไหนอ่ะ โอ้โหอะไรข้างหลังก็ท่วม
จริงเหรอ ที่แรกจะผ่านไปแล้วคิดว่าไม่มีอะไร อุ้ย
เอาอันนี้ก่อน
<laughs> มันแบบว่าไปห้อยสุพีมเลยนะทุกคน
อืม มันไบโพล่า
<laughs>
เล็บเซปปิ้นนะทุกคนผ้าขาวเลย เสื้อวงฮะคือรีวิวหัวผ้ากันไม่หวาดไม่ไหวจริงๆลูกนี้
โดน โดนดุละหนึ่งโห
ตัวนี้เคยได้
คล้ายๆ
อ่าแต่นั้นได้โลมานะแต่นี้ได้เป็นปารีสนะ
เมือง เออ เออว่ะ
สกรีนหน้าหลังเลย เนี่ยนะฮะขาววินเทจนะขาววินเทจตัดสินใจดูฮะลองดูรีวิวก่อนนะแทสแทสเนี่ยแทสแต่เป็นเป็นงานวิ่งแหละมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
แต่มัน เออ
พวกนี้ถ้าลงต้มทีเดียวอ่ะสวยเลยนะทุกคน เหลืองๆอย่างนี้หายหมดนะ แม่ค้าเขาทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับลองไปดูวิธีการดูอีกทีนะ
โอ้โห งานผ้าบาง ผ้าบางสวยๆ บางเจี๊ยบ
มิกกี้เมาส์ลายทะลุฮะ
โห โคตรสวยตัวเนี้ย ขอเก็บไว้ใส่ได้ไหม
เอา ใครใครใคร
<laughs> วูแตง วูแตงมาค่ะ โอ้โห ลูกนี้มันมันว่ะ
หมันจริงๆ
เฮ้ย
<laughs> มันหมันจริงๆเนี่ย หมันแม่ค้าเนี่ย หมันจริงๆเลยนะ ลายวงลายวิวฮะงานเก่าเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยสันทัดมากนะ
หมานหมานหมาน เฮ้ย ลายดีครับ ลายดีงานขาย
เรียวมาดริดครับ เรียวมาดริด
หน้าใครไม่รู้
ออกทุกตัวจริงๆว่ะเนี่ย
ออกทุกงาน
ลายแบบนี้คืองานที่เราต้องการเลยจริงๆนะเอาจริง
เฮ้ย เราไม่เคยเห็นป้ายเนี้ย เขาคือใครไม่รู้อะ
น่าจะเป็นพวกงานยุโรปครับถ้าเป็นงานป้ายแปลกๆอะไรเงี้ยแต่เป็นเสื้อวงนะเสื้อวงแน่นอน
งานป้ายแปลกๆ ลายดี
ลายแบบเนี้ยลายแบบงานเก้าศูนย์ แปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ลายปั่นเนาะ
อือ
มาแล้วมาแล้ว
อือ
มาแล้ว ตะดำ
<laughs>
เย้
บอกเลยบอกเลย
เนวาน่า เฮดเนม
<laughs> เดี๋ยวมาหน้าป้าย เอช แอนด์ เอ็ม นะก็ก็มีมานะในกระสอบ รีวิวกัน
หุยลายดีเวอร์อะ
อืมโทรไป
โหลายดีลายดี คอฟิตเปียะ
เรารีวิวกันแบบเรียวๆนะทุกคนสเวตเตอร์มาอยู่แล้วนะครับสเวตเตอร์น่าจะสามตัวแล้วนะ
ใช่ โอ้โหเสื้อ
ตัวขายดีเลยสเวตเตอร์นะ
เสื้อเนาะ
โอ้นึกว่างานฟอนต์ซะแล้วกำลังจะโม้ที่ไหนได้ไม่ใช่นะลายด้านหลังก็มีนะ
หุยรีบอกเธอมันสวยมากดู ข่าวจั๊วะ
Pirate of the Caribbean ฮะ
ปาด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 ลาย โหเข็บเดี่ยวนะเนี่ยว่ามันสวยจริงว่ะ
ลูกนี้เปิดคัดนะครับหนึ่งร้อยตัวนะหนึ่งร้อยตัวทุนตัวละร้อยเหมือนเดิม
โอ้โห
ลองดู
ดูดูข่าวจั๊วว่ะ
ถ้าชอบผ้าขาวก็เอาไปหนึ่งร้อยตัวนะนี่
โอ้โห
ไมเคิลแจ็คสันฮะ
บ้า ดูเข็บเดี่ยว
เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมาสรุปให้นะว่าร้อยตัวจะได้ประมาณไหนบ้างนะครับ นี่ ประมาณนี้
นี่
เปิดคัดให้หน้าไลฟ์เลยนะทุกคนนะไนกี้ฮะ หัวผ้าล้วนๆเลยแหละ จากกระสอบเบอร์สองเมื่อกี้นะไม่มีหัวผ้าเลย <laughs> ลูกนี้มาหัวผ้าล้วนๆเอาว่าไงไหมคะ
โอ้โห ลายเต็มมากแขนยาวครับผ้าดำ โคตรสวยเลยค่ะ
มาลุ้นด้วยกันนะทุกคน ดูป้ายก่อนดีกว่า กิวเดน กิวเดนนะกิวเดน ถ้า Disturbed นะโอ้โห ดังหวังฮะ Disturbed Disturbed นี่กับ Disturbed Disturbed เสื้อวงฮะ
คืออะไรอ่ะ
ลายงานขายอะ ลายแบบงานขายเลย เออ
เอเลี่ยน
ได้เลยนะ
โหป้ายงานเก่าสุดฤทธิ์สุดเดช
Big Fish ฮะปลาใหญ่ฮะปลาใหญ่
เนี่ยลายที่ทุกคนตามหาลายแบบลายปั่นปั่นลายน่ารักน่ารักมีไหมคะแม่ค้าสำหรับตัวงานผ้าขาวเจอลูกนี้ไปมีทุกงาน <laughs> โอ้โห
มีตั้งแต่งานเก่ายันงานแฟชั่นนะทุกคน
ใช่จริงออกทุกงานจริง
ดี ดี วี เอส ฮะงานสเก็ตฮะ ดี วี เอส โอ้โหลายแต่ชอบว่ะตินติน
คืออะไรอ่ะ
หนังไงหนังหรือการ์ตูนอ่ะตินตินอ่ะ
<laughs> อ๋อ นี่น่ารักอ่ะ เออ
ดูลายหลังลายเนี้ยเด็ดดี
สวยสวยสวยแล้วป้ายห้อยอ่ะน้องมาพร้อมงานป้ายค่ะทุกคน
ไซส์ดีด้วยตัวเนี้ย
เฮ้ยแม่ค้าใส่ได้นะตอนเนี้ย แม่ค้าอีกแล้ว
ตัวบักควายเนี่ยใส่ นี่ลายอย่างงี้ทุกคนนี่ โอ้โห
โหผ้าขาวตัวไหนขาวก็คือขาวจั๊วเลยนะทุกคน
อ้าวแล้วขาวที่เป็นดำๆด่างๆเงี้ย
อุ้ย
โรลลิ่งฮะ ตัวหนึ่ง
โอ้ย Planet Hollywood เหรอมาพร้อมกับงานป้ายค่ะทุกคนโอ้โหได้ตังค์อ่ะตอนเนี้ยบอกเลยว่าได้ตังค์
No Fear ฮะ
เฮ้ยเปิดสนุกว่ะ
ยุคสองพันยุคเก้าสิบต้องรู้จักนะ โอ้โอ้โอ้
โอ้ หนูไม่ได้ทำอะไรนะ
โอ้ตัวเองดึงชัดๆยังมาบอกไม่ได้ทำอะไร
<laughs> หนูไม่ได้ทำอะไรนะ
โคคาโคลา แม่แมม
เวลาดีจังเลยอะ
เนี่ยฮะ ลายมันแบบ ลายฟอนต์น้อยมาก
ไม่มีผ้าแบบผ้าพื้นอะไม่มีเลยนะโอ้โห
อืม
Hard Rock Cafe จ้า มาแบบลายไม่ซ้ำนะทุกคน ออกหลายตัวจริงแต่มาแบบลายไม่ซ้ำเลยนะ
รีวาย
ลูกนี้มันได้ว่ะ
แต่ก็ต้องไปซักหน่อยนะ
เอ
เอออยากขายได้ราคาต้องไปซักหน่อย
อ อาดิดาสว่ะแล้วมันมาพร้อมกับงานหุ้ยเหมือนงานเก่า
เก้าหก
โอ้มันสวยมากนะทุกคนแล้วข้างหน้าเป็นงานสกรีนแบบเนี้ยเขาเขาน่าจะ collab กันนะนะ สวยสวยสวย
นี่เลยเหลืองเหลืองฮะเหลือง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  แต่เข็บเดียวมั้งเนี่ย
เอลโมน้องน่ารักมากทุกคนสวยจึ้งมากค่ะตัวนี้น้องมาพร้อมงานป้าย เอาวะเอาเรื่อง
โห ดูลาย
เอาเรื่องวะโอ้ย ใครท่าน้องหมาตัวนี้ต้องกรี๊ดเห็นน้องเราต้องกรี๊ดน่ารัก
ตัวนี้หน้าหลังฮะได้ทุกตัวจริงว่ะ
โอ้โหดูลายดูลายต้องคิดว่า
อืม
มา
ทุกคนตามหาพระอาทิตย์
เออสวย สวยแจ่มจ้า เอองานดีว่ะ
ถามมาพี่มีพระอาทิตย์ไหมเนี่ย
โหงานเก่าวะ
จะได้มีให้ลูกค้าแล้วนะครับงานพระอาทิตย์ เปิดมันจนลืมโปรโมทแล้วฮะใครอยากซื้อก็ซื้อหน้าไลฟ์แล้วกันทุกคนนะซื้อหน้าไลฟ์ติดตามหน้าไลฟ์แม่ค้านะ
เออ
TikTok roottshirt นะ TikTok แป้งจี roottshirt นะ
โอ้ยงานวงใหม่ตัวครับนี่หน้าหลังเลย Foo Fighters อุ้ยสวยจัง อุ้ยดีอ่ะ
มือกลองเขาก็เคยอยู่เนวาน่า มือตอนอยู่เนวาน่าเป็นมือกลองแต่ตอนเนี้ยมาเป็นมือกีตาร์และร้องนำแล้วของวง
เหรอ
Foo Fighters
โห
มินเนี่ยนฮะ
ป้ายห้อยทูเทคอ่ะ ไม่ธรรมดานะทุกคนนะ
ไม่มีผ้าพื้นเลยนะ เอาโชว์หน่อยเอามันลุยมันก็ลุยอ่ะมันนะเซอร์จริงอ่ะวินเทจอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย โหมัน
นี่สายวินเทจฮะ
<laughs> สายเซอร์สายเซอร์
ลุยจัดฮะ เซเลบไง สายเซเลบอ่ะ
เฮ้ยแต่ลายมัน
เอามาอีกหนึ่งครับป๊อปอายป๊อปอา
เฮ้ ย
ยได้ตังค์อีกแล้ว
ทุกคนตามหาป๊อปอายอยู่นะทุกคนบอกเลยว่าป๊อปอายอะลายอะไรมานะ
ก็หมด
เออมาไว้หมดไว้
ลายอะไรมาก็หมด เปิดมันเบล่าเนี่ย
เอ้ยมันว่ะขออีกได้ไหม
อื
วิลายปลาลายปลา
ม แบ่งไว้ให้ลูกค้าเปิดมั้ง
ลายปลาเก็บเดียว เอาเหรอ
แบ่งให้ลูกค้าไว้คัดหัวมั่งนะ
อ๋อเหรอ
คัดหัวลายร้อยตัวนะครับทุกคนต้นทุนตกตัวละร้อยนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสรุปให้นะครับว่าร้อยตัวลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคลิปนี้ขอแยกคลิปแล้วกันคลิปเปิดคลิปหนึ่งคลิปรีวิวหัวผ้าคลิปหนึ่งนะครับ มาลองดูมาลองดู
จิบ๊อบบ๊อบเอออะไรวะอ๋อ บ๊อบลอสบ๊อบลอสที่ได้คิดว่าบ๊อบมาเล่อีบ๊อบฮาเล่เอ้ยไม่ใช่
อินเดียครับอินเดียอินเดียแดง
เอ้ยหนูชอบลายแบบนี้จังเลยลูกโลกโอ้ยสวยว่ะ ขาวจั๊วเลย
Stranger Things
โมยมาพร้อมกับงานป้ายมันได้ว่ะ
โอ้ย Pink Floyd ว้าว
มันออกคู่กันเลยเหรอ
โอ้ดูเดือดดูเดือดดูลาย
โอ้เกิน
ดูลายดูลาย
เกินไปแล้ว
ตัวนี้เดี๋ยวเราจะบอกนะว่า คือเมื่อก่อนอ่ะยุคเก่าอ่ะเขาไม่มีเขาไม่มี special effect ก็คือคนเนี้ยถูกเผาจริง
อ่าอ่าอ่า
จุดไฟน้ำมันจริงเผาจริงนะแต่ว่าเขาจะใช้เป็น
จุดไฟอืม
stunt นะครับเสื้อตัวนี้เลยจะมีความหมายนะ ใช้ได้เลยลายนี้
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เหมือน Converse เลย งานเก่าอีกแล้ว
นี่สวยๆฮะ
นี้
โอ้โห โรลลิ่งสามตัวโรลลิ่งสามตัว แม่เจ้า
เกินเหตุมากเขาคือใครไม่รู้
ก็ใครสักคนน่ะ
เขาคือใครไม่รู้ใครสักคน อันนี้เขามีข้างล่างอยู่นะบอม
นี่ บอมเบอร์
บอมเบอร์บอมเบอร์คือใคร <laughs> บอมเบอร์คือใครโคก
คือใครใครรู้คอมเมนต์ไว้นะ โค้กครับ
สนุกอ่ะลูกนี้ชอบชอบชอบ
หน้ากระสอบแจ้งหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวนะครับก็สามารถคัดหัวได้หนึ่งร้อยตัว เดี๋ยวมาดูนะลูกค้าคัดหัวกับเราหนึ่งร้อยตัวจะได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ให้ดูที่เปิดกระสอบนี้แหละนะครับ
ลอลิงมาอีกแล้วจ้าจ้าจ้า
ห้าตัวแล้วมั้งห้าตัวนะ
สกินหน้าหลัง
<laughs> โรลลิ่งสเวตเตอร์มาฮะสเวตเตอร์มาอีก
สโนปี้ข่าวจั๊ว
แต่ไซส์เล็กนะ
อุ้ย ชอบใช้เด็กหน่อย
งานรถแข่งรถแข่งไปฮะ
อ่ะทุกคนนี่
ไม่รู้คืออะไรกับไปฮะ
ไปฮะ
โอ้โหตัวนี้เดือด บอกเลยตัวนี้เดือด
อันนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะโยนเนี่ย
เฮ้ยแต่มันหลังนะ
เออมีหน้าหลังว่ะ ใช้ได้ใช้ได้อะไรไม่รู้พิมพ์บอกแล้วกันหยดสุดท้ายจริงๆนะของลูกนี้นะความจริงมันคือกระสอบขาวล้วนนะเดี๋ยวเราคลี่ไปพร้อมๆกันนะว่าจะได้ตังค์ไหมนะ เนี่ยถ้าคนรู้รู้แล้วนะ เดี๋ยวรอรับไปลิงครับผม
เออ
เสื้อหนังเสื้อหนัง พอขากระดัมเมเชียน ตัวสุดท้ายนะดัมเมเชียน
นี่ตัวนี้ลูกโลกอีกตัวหนึ่ง
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะเปิดกระสอบอย่างเดียวนะใครสนใจงานกระสอบนะครับสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับกระสอบนี้และกระสอบอื่นๆที่เราเคยเปิดรีวิวมานะครับทาง
มาแล้ว
แอท หกสามศูนย์ เจ เอ็น โอ ไอ ไอ นะครับแล้วก็ถ้าสมมติงานรายตัวงานถูกๆอะไรเงี้ยสามารถสั่งซื้อได้ทาง TikTok Shop นะครับ panggiiroottshirt ก็จะเจองานรายตัวงานจัดแพ็คที่เรา แบ่งเป็นชุดทดลองขายแบ่งราคาเบาๆไว้ให้เพื่อนๆเอาไปซื้อเอาไปเล่นเอาไปลองกันนะครับแล้วก็งานสวยๆงานเดือดๆงานหัวผ้าเดี๋ยวรอแม่ค้าเขาขึ้นไลฟ์นะทาง TikTok แป้งจี roottshirt Store นะแต่ก็บางวันก็อาจจะขึ้นเป็นช่องสำรองต่างๆก็
เออ ใช่ค่ะ
ดูหน้าแม่ค้าไว้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะลูกนี้บอกเลยว่า ออกดีหมื่นกว่าบาทแต่ก็ยังรู้สึกว่าคุ้มอ่ะแม่ค้าว่าไงลูกนี้
เกินราคามาก
อืม
เกินเกินไปมาก มันเป็นอืมลุ้นสนุกตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายจริงๆสำหรับลูกนี้
เกินราคามาก อืม เปิดสนุกลุ้นมันฮะลูกค้าสามารถคัดหัวออนไลน์ได้นะครับ
อืม ค่ะ
rate หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นหนึ่งร้อยตัวตัวละหนึ่งร้อยบาทลองคูณกันดูว่าได้เท่าไหร่นะครับก็ หนึ่งหมื่น ได้ร้อยตัวตีง่ายๆนะคัดหัวมีกระสอบให้คัดอยู่นะครับแต่มาน้อยนะอันนี้ต้องบอกตามตรงว่ามาน้อยใครเร็วใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูหัวผ้าแล้วกันว่าหัวผ้าของกระสอบนี้หนึ่งร้อยตัวสมมุติลูกค้าคัดหัวจะได้งานประมาณไหนและได้อะไรบ้างนะครับเจอกันคลิปหน้าฮะ